ครับสวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งความคึกของนกสายภูเขาผมครับผมที่ผมเปิดแบงค์แล้วครับผม นี่แหละครับ คึกจัดครับผม มีแต่คนมาถามครับผมแต่บ่มีอาจารย์ท่านใด รับไปเป็นเจ้าของอยู่ครับผม <laughs> นี่แหละครับผม โทรเข้ามาหลายกันครับโทรเข้ามาหลายแต่ว่าบ่ บ่คันมีอาจารย์ท่านใดพร้อมที่รับไปเป็นเจ้าของอยู่ครับผม เบิ่งความคึกเขาครับ ผมก็ช่วงนี้ก็บ่มีเวลาสิออกเลยครับผม นี่แหละครับ นอนขันนอนเรียกอยู่จังซี่แหละ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง นี่อีกตัวนึงเด้อพี่น้องเด้อ สนใจก็โทรมาพี่น้อง ตัวนี้ก็พร้อมลุยเต็มที่ครับผมนอนเรียกนอนนี่อยู่นี่แหละเบิ่งเอารถครับ แต่มื้อนี้สองตัวนี้บ่แม่นประเด็นพี่น้อง สองตัวนี้บ่ทันได้แม่นประเด็นเด้อมื้อนี้สิพามาเบิ่งของแปลกครับผม นี่ครับผม ของแปลก แปลกได้พี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งใกล้ๆ ภาพอาจสิบ่ชัดปานใดพี่น้อง มีอาจารย์ท่านใดตาดีบ่เห็นหม่องใดบ่ ที่ว่าแปลก นี่แหละครับ ของแปลก สายภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ผมบ่ได้เปิดแบงค์เด้อพี่น้องเด้อ ขอเก็บครับผมเก็บไปก่อนครับผม เพราะว่าตั้งแต่ผมเลี้ยงนกมานี่ก็ หัวจะเห็นนี่ละอาจารย์ เพิ่งเห็นนี่แหละครับผมเบิ่งเอาครับ ลายเนื้อลายตัวเขา แปลกมองได้พี่น้องเห็นมองแปลกบ่ อ่ะเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มีผู้เห็นบ่ ผู้ใดตาดีคอมเมนต์มาบอกนี่เด้อ ครับผม นกป่าภูเขาครับผม พร้อมลุยแล้วพี่น้องตัวนี้ก็ดี ผม ยับยับหมดแล้วครับได้เฉลยตัวหนึ่ง แต่ผมบ่ฝ้าวครับผมเพราะอายุเขายังน้อยอายุปีน้อยๆนึงครับผมนกซ้ำนี่ผม บ่ค่อยเอาเฮ็ดนกต่อดอกครับผมต้องปีต้องปียังกี่ไร่ปีหกเดือนหรือสองปีพุ่นละผมจังจับเพราะนกเพราะหยังเพราะนกต่อผมหลายพี่น้อง มีพี่น้องท่านใดเห็นของแปลกในโตเขาบ่ครับผม เบิ่งครับพี่น้อง เห็นบ่มีผู้เห็นบ่ อ่า หากมีผู้เห็นก็คอมเมนต์มาบอกผมในเด้อว่าหม่องใด อ่า อ่ะบอกรถละพี่น้อง มันเป็นนกปากแดงพี่น้อง นกปากแดง ผมก็ เห็นแต่เมื่อได้มือได้มาหมดแล้วพี่น้อง อาจจะบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อแคมปากเขาครับทั้งสองข้างครับผมแดงเลย เป็นนกนิ่งๆครับผมนกตัวนี้ มีอ่างอยู่คำหนึ่งสองคำนี่แหละครับ เสียงกับกลางๆครับผม เสียงกลางๆ ใกล้ๆพี่น้อง อาจจะเห็นบ่บูเห็นบ่บูในกล่อง นี่แหละครับเนื้อโต นกปากแดงพี่น้อง แคมปากแดงครับผมปากนกกระจอกเขาหรอครับผม บ่มันแดงบ่มันพี่ศพแดงเลยพี่น้อง นี่แหละครับ ถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่าบ่มันกล้องนี่ชัดเจนครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องพอได้คิดฮอดคิดถึงกันครับผม พอได้ คิดฮอดกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ